ดีครับวันนี้เรามานำเสนอนะครับ บล็อกแบตเตอรี่ไร้สายนะครับ ยี่ห้อ makita รุ่น DTW 190 SF1J นะครับ ตัวนี้นะครับจะมีมาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ จะมีกล่องใส่เครื่องมือให้ 1 กล่องนะครับ แท่นชาร์จแบตนะครับ รุ่น DC 18 SD นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ ขนาด 18 โวลต์ 3 แอมป์ให้ 1 ก้อนนะครับ ตัวเครื่อง ใบคู่มือการใช้งานและใบประกันสินค้านะครับ ให้ดูรอบๆเครื่องก่อน ตัวแบตเตอรี่นะครับ ข้อดีของแบตเตอรี่นี้จะบอกพลังงานที่เหลือด้วยนะครับ กดค้างก็จะบอกพลังงานที่เหลือนะครับว่าเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูสเปคเครื่องกันก่อน เครื่องตัวนี้นะครับใช้แบตเตอรี่ขนาด 18 โวลต์นะครับ ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ 0 ถึง 3,000 รอบต่อนาทีนะครับ แกนจับตัวนี้นะครับจะเป็นแกนขนาด 4 หุนนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามากดฟังเสียงของเครื่องกันดูนะครับ ผมลืมบอกไป ตัวนี้ครับคือสวิตช์ on off นะครับ ส่วนตัวนี้คือปุ่มเดินหน้าถอยหลังนะครับ จะมีลูกศรบอก เดี๋ยวผมจะกดให้ฟังดูทั้งสองข้างนะครับ กด เวลากดนะครับจะมีไฟส่องสว่างออกมาด้วยนะครับ กดค้างหนึ่ง แล้วปล่อยมือ กดอีกข้างหนึ่ง ก็จะหมุนกลับไปอีกข้างหนึ่ง ความเร็วรอบตามมือกดเราได้นะครับ มือกดเบาแรงก็จะความแรงตามมือเรากดนะครับ เดี๋ยวกลับไปอีกข้างหนึงแล้วกดเบาๆเบาๆไปแรง เนี่ยครับ ไปแรงกดลง โอเค โอเควางเลย โอเค ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ